กด E เพื่อปิดเมาส์อีกรอบหนึ่งใช่ป่ะแล้วมึงกด E S C
และกูไม่อด ควรไอ้ฝากแค่นั้น
E C ลงได้ E S ได้ปะ เอ้ยทำไมทำไมมันไอ มันไอ้นี่ไม่ได้วะมันเดินไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกันทำไมเดินไม่ได้
ไอ้เหี้ยปืน
ไอ้เพื่อนทำไมมึงปั่นช้าจังวะ
กูปั่นไวกูแซงมึงแล้วเนี่ยฮัลโหล
แต่อย่างเงี้ยแหละ
มึงดูดิ
เท่ากัน
ปั่นคนเดียวเนี่ยเสีย
นี่เลยไอ้น้องกูไม่ให้มึงหลุดไอ้
กูก็ปั่นคนเดียว
กูปั่นคนเดียวกูแซงมึงแล้วเนี่ย
เหี้ย เห็น เห็นการเล่นแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่กูจะโกหกทำไม
กูก็แซงมึงแล้ว
ไม่จริงนะ
กูแซงมึงไอ้เฟิร์น
ไม่เชื่อ
กูปวดหัวจริงๆไอ้สัส
กูกด skill check กูแซงมึงเนี่ยกูกด skill check โดนสามร้อยกูแซงมึงแล้วเป็นไง
อยู่กู
เฮ้ยเตยาเตยาวิ่ง
มาข้างหลังไงเหมือนกูไงโดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เอก
กูฉีกให้เตยามึงเนียนรอไปซ้ำกูฉีกให้กูฉีกให้ มันเอากูแน่มันเห็นกูเจ็บ
เฮ้ยมันเอาผมพี่
เออเดี๋ยวกูกลับไปซ้ำ
ใช่ป่าวะ
เราลอง
อยู่ไหนวะ
ลองเล่นคิดบ้างแล้วเนี่ย
คือมึงกำลังจะบอกว่ามันมึงเซ็กซี่กว่าพี่เอกผีเลยเอามึงถูกไหม
เจสซี่เหรอ
ใช่
ไอ้ที่เฟิร์นไปไหนไม่มาปั่นไฟ
ตามรอย
ไอ้
อ่ะ
ใครแม่งไอ้เหี้ย
เฮียอยู่กับกูเตย่ากูแย่แล้วนะ
ปั่นไฟเครื่องเซย่าไง
กูเห็นละพี่เอกพี่เอกใช้มาไปแล้วกูดูอยู่
เฮ้ยเฮียกูแค่ใช้แผ่นเดียวก็ต้องใช้ของไอ้
ข้างไข่ไอ้
กูอยู่ใกล้
สัตว์
ไม้มีไว้ใช้
ๆจะล้มไหม
จะล้ม
เอ้ยไอ้ไอ้สีขาวดี
กูจะได้ไปรอ
ไอ้เฟิร์นปั่นไฟด
กว่า กูกูกู
ิ
กูปั่นเสร็จ
กูโดด
กูกบสีขาวเลย
ก่อนมึงอีก
กูโดด กูโดด
กูเสร็จก่อนมึงแต่มึง ผีไม่ได้มาไอ้ควาย
กูโดด
ไม่จริง
กูโดด
ไอ้เฟิร์นมึงงงไว้แบบกูแซงมึงเลยเมื่อกี้
ไม่โดน กูตึงอยู่กูตึงอยู่ตีกูตึงอยู่ตี
กูรออยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องรอปั่นไฟกูตึงอยู่กูตึงอยู่ตึงมือนิดๆหน่อยๆคนนี้
เจอแล้วเหรอเอ้ยกูยังไม่กูยังกูยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเลย
การ support ที่ดีสุดคือการปั่นไฟนะ
ผีติมป่วยบอกตึงอยู่งงนะ
ไอ้เหี้ยว่าเขากากไอ้สัตว์ไอ้ป้อนนะ
กากอะไรบอกติมป่วย
ไอ้เหี้ยไปว่าเขากากไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เฟิร์นมาแล้วไหนมึงรู้ดิ
เฮ้ยฟิล มุมนี้แหละมุมนี้แหละ
มันไม่มา
มุมนี้เลยเฮีย
อะไรพี่มันอะไรผมเจ็บไหมเซ่มึงปั่นไฟดิ
มึงปั่นดิ
นี่เลย
กูไม่ให้มึงไปอ่ะ
ทิ้งเหรอ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอยู่กู
อ๋อออยเฮียอ๋อออยสัส
อันเดียวไฟจะลกดีมันบอกอยู่กับพี่เอก
แล้วมึงไม่ปั่นนะ
พี่เอกกูปั่น
ไม่มุมตรงนี้ไอ้สัตว์มุมอร่อยกูตรง
เฮ้ยตัวมึงบุ๊บเข้าไปเลยอะไอ้
เลย
มึงเข้าไปที่อะไร
เฟิร์นเมื่อกี้ แบบ
ถึงว่าเฟิร์นโจทย์เยอะเพราะแบบนี้ใช่ครับ
นี่เนี่ย พักวะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ปั่นไฟนี่มึงกลัวอะไรวะกูปั่นไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ปั่นไฟอยู่มึงอะกลัวอะไร
ไอ้เหี้ยฟอดไฟไม่ปั่นแต่ปากดีนะไอ้เหี้ย
ถึงว่าเฟิร์นโจทย์เยอะ
ไม่ปั่นอะไรนี่ปั่นจะเสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูโดนยิงไปแล้วเฮียสแกน
สองเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย
กูโลกอยู่แล้วแหละกลัวโดนฟรี
กู
กลัวล้มไวฮะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
กลัวเนี่ยล้มอีกแล้วดูดิ
ไม่นี่กูไม่อดควรนี่กูจุนานถ้ามึงเจอแล้วมึงล้มไปมึงไปด่าเขากากจบเลยนะ
ไอเฟิร์นเนี่ยเห็นป่ะกูปั่นจนเสร็จละ
ไม่ได้ด่ากาบอกติมป่วย กูปั่นจนเสร็จ
นี่ไงกูโดนแล้วฟรีด้วยแค่
เป็นไงไอ้ควาย ไอ้เสี่ยมึงโดนนะล้มไปมึงล้มไปมึงโดนนะฮัลโหล
โดนที่อะไร
มึงโดนนะล้มไปอ่ะ
ทำไมอะไร ไม่มีนะ
ทิ้งเหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูได้จูเฉย
จริงมั้งมั้งไม่รู้กูไป W อ่ะ
อันนี้มันไม่รู้นะ
ทิ้งอะดิไอ้เหี้ย
มันมันมันไม่รู้ว่า
กู W ยาวอ่ะ
เข้ามา
อยู่กู
กูอยู่ห้องช็อต
เลยมามาเรียนห้องช็อต
กูพับเลย
แข่ง
เอ้ยสแกนให้สแกนให้เหมือนกัน
บอด ไม่โดน
ไอ้เบนลากมาจากตรงนี้มึงอย่าวิ่งออกมาจากประตูนั้นมึงอย่ามึงอย่าวิ่งออกมาจากประตูนั้นมึงพาไปอีกฝั่งนึง
บอดไม่โดน บอด
คนท้ายอยู่ไหนวะ
บอดโอเคไปฝั่งไปฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเฟิร์นอยู่ข้างหน้าแต่ย่า
แต่
ไอ้เฟิร์นอยู่นี่เออไอ้เฟิร์นหิว
ไม่
บล็อกกูดิควาย
กูดิ วิ่งทำไมอ่ะรอดิ
หิวได้ที่ไหนอะ
บล็อกดิไอ้ควายเพื่อน
บอกดิ
ชิคดูเอาเนี่ยพี่ใส่เนี่ย เฮ้ยไม่ไล่ผมไล่กูละทีมเอาไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ไอ้เหี้ยเดินผ่านหน้ากูเฉยแม่งกูมีตัวตนปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโมโหกูไอ้สัตว์ไล่กู
ปั่นที่ห้องช็อตไอ้เพื่อน
กูปั่นแล้ว
สแกนอีกรอบป่ะให้สแกนให้สแกนอีกรอบป่ะ
ไอ้เชี่ยอยู่กู
ไปมามา
ไม่มันหา
เฮ้ยไม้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 
มามา
ครับ
ไม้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  โอ้
ไม้ที่ไหนมาไล่กูฮัลโหลบอกไม้ไม้ไม้
ไล่เชี่ยอะไรมึงก็เนียนดิ
เนี่ยไล่กูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูคานมาฝั่งนี้นะ
เดี๋ยว เต็งหัวกัน ทำไมหนึ่งหนึ่งฟังกูนะ
เรียกกูมาเรียกกูมา
เอ้ยมันมา
ปังปังปังไปไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันเห็น
โอ้ยเฮีย
เห็นใคร
ซีเจดิซีเจดิถ้ามั่นใจมึงซีเจเลย
ไอ้ทีเจทีเจไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กันเลย
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ซีเจได้ตัวนี้ติดปวดซีเจได้ซีเจได้ไอตัวนี้ซีเจได้เฮ้ยเซฟเบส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 
ถ้ามันเออถ้ามั่นใจซีเจเลย เออเอาเอาจัดจัดจัดเลยจัดเลยสวย
สวยสวย
สวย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 กูบอกแล้วว่าซีเจได้เขาเก่งนะเขาเก่งนะคนนี้ใหญ่เฟิร์นไปด่าเขา
เลยเลย ฟังฟัง
อ่ะ
อุ้ย
แต่
กูงงกระทืบไม้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมายังไง
แค่แค่จังหวะ
งงกระทืบไม้ไม่ได้งง
วะ
แค่จังหวะ
งง งงเอาทำไงงงเอาติดอะไรงงงงตีกูเลยตีกูเลย
เอามึงก็โดนกูอ่ะมึงโดนสเตลหลังมึงโดนสเตลหลังกูอ่ะ
ตีกูเลย ไอ้เหี้ยมันแค้นกูฮัลโหลทีมันไล่กูแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยวันแตก
เฮ้ยมึงมาทำไม
กูจะรั่วไอ้สัส ตัว
ไอ้เหี้ยกำลังมาดีเลยอ่ะแม่งมีคนแม่งมี
ตัวซีเจเฉย
เฟิร์ส
คนขวางแฟดกู
อะไร
อยู่ไหน
แต่เลย
กูฮิวตัวเองอยู่อยู่ที่ไหนอะ
แข่งเลยพี่เอก
มึงอยู่ไหนวะ
ไอ้ตีมันมาไอ้ตีไอ้ตีมันมาตี
เลยแผนพวกกูมาสองคนนี่เหี้ย
แข็งแข็งแข็งกูมา
เอาไอ้เหี้ยบอกแข็งได้กูลุกเดี๋ยวลุกหนีก่อนกูอย่างเหี้ยเลย
นี่ไงเอาแข่งดิ
มึงลุกหนีก่อนกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไหนวะไหนวะเครื่องไหนวะ
ไม่ได้กูจะตันมันก่อนไงตะเกีย
เอาเพียงไม่รู้เองไหมเหรอ
ไม่ไม่มีไม่
เอา
ที่มึงรู้ป่ะไอ้ไอ้ไอ้คนที่อยู่กับเรามันทำอะไร
ได้ไม่ได้นี่กู เฮ้ย
แข่งดิแข่งดิเปิ้ลแข่งดิไอ้มันจะลงใต้ดิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มันจะเบียดเมนมาเบียดเมน
กูแข่งอยู่คนเดียวนี่
เฮ้ย เฮ้ยมาลงเบ็ดเมนไอ้เฟิร์นมาช่วยกูก่อน กูว่าโนบันนะกูบอกเลย
ไม่มีมีโลกเนี่ย
มี <laughs> เชื่อกูดิ
ไอ้ไอ้ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอโดนให้ก่อนถ้ามันถ้ามัน no one มึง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 ลงมาเลยนะอย่างน้อยๆคืนเอากูแขวนได้ไม่เป็นไร
ชั้นแรกยังอยู่ไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว
เฟิร์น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 เอาเฟิร์นเฟิร์นเอาเฟิร์นไอ้เฟิร์นลงเออเออไม่มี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 ไอ้เฟิร์นมันลงไปแล้วไอ้เซย่ามึงมึงอยู่กูเซย่ามันอยู่กูมันลงมาแล้ว
ไม่เห็นมีเลยโนวัน ลงแล้วลงแล้วมันมันไม่มันไม่เห็นผมมันไม่เห็น
ไหนวะ
เซย่าอยู่กูเซย่าอยู่กู
กูบังให้
โอ้ยกูว่าชั้นแรก อ๋อ
<laughs> เอาไอ้เหี้ย
ไอ้
เพื่อน
ไม่มี
ไอ้เฟิร์น
บอกไว้
เฟิร์นเหรอ
บล็อกไว้เฟิร์นบล็อกไว้เฟิร์นบล็อกไว้เสียยาอยู่กูอยู่
แล้วกูโดดตุ้ม
เอ้าบอกให้บล็อกไว้กระโดดเหี้ย
ลงบอกดิไอ้ควาย
อะไรวะ ไอ้เหี้ยโอ้
มันทีมันทันที่ไหนล่ะฮัลโหลแค่แค่นั้นบอกห้าสิบเปอร์เซ็นต์บล็อกไว้บล็อกไว้โอ้โห
โอ้โห ห้าสิบอะไรจะเสร็จแล้วเมื่อกี้
ห้าสิบเจ็ดสิบแล้วไอ้ควาย
โอ
ห้าสิบ้
ไอ้
ลงไป
อยู่ดิ
เหี้ย
ฮิวก็ห้าสิบฮัลโหล
จะวิ่งไปไหนวะไอ้เหี้ย
กระโดดกระโดด
มึงฮิวกูสิ
ไม่เอาแล้วนะไอ้เฮียแบบแบบเมื่อกี้ไอ้เฮียแม่งมีคนมากับเราอ่ะไอ้สัตว์แม่ง
มันมันเฝ้าพี่แน่ผมบอกแค่นี้ มันเฝ้าพี่แน่ผมบอกแค่นี้
ไม่เฝ้ามาเดินออกมาอยู่เมื่อกี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่ารถ save ให้ให้แล้วมันมันมันมี save base
ประตูอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ซ้ายมือพี่เอกอ่ะ
ผมลด save base ให้แล้ว
อยู่ซ้ายมือพี่เอกอ่ะ
ผมลด save base ให้แล้ว
เฮ้ยมันมาประตูเหรอ ไม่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 
โอ้โห
ไม่รู้กูอยู่กันอยู่
พี่เอกเห็นใช่ป่ะประตูอ่ะ
เฮียแล้วกว่ามึงจะฮิวกันเสร็จเห็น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 
อะไรไม่ตายหรอก
ประตูกูเสร็จแล้วก็เก้า
จะส่งมิสเตอร์ไลเฟิลลงไป
มัน save base นะไอ้ควาย
มาช่วยมา
เอามึง
ใช่เหรอ
ฮิวก่อนดิ
มึงก็มึงก็
มึงก็ลงไปที่มึงก็ขับมึง
มันตีกูล่าสุด save base หมดแล้วตีไปสองทีเลย
ตัวตีร้อยกี่บาทนะครับตัวละสามหมื่นครับตัวละสามหมื่น
อยู่ไหนอ่ะไอเฟิลอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องข้างๆเนี่ย
ที่มึง ใช่เหรอที่มึงสองทีได้ไงวะ
ห้องข้างไหนวะ
ไหนไหนไหนวิ่งตรงไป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 
กดเข็มไง
วิ่งตรงไอ้ไอ้มันจะอยู่ซ้ายมือ
ไอเฟิร์นไปดิ
รอฮิวก่อนนะเสีย
เออนั่นแหละนั่นแหละเจอแล้วเจอกันแล้ว
ไอเฟิร์นไอเฟิร์นกู
เอา
เอาไอ้เหี้ย
แล้วมึงไปโดนตีทำไม
ไอ้เหี้ยแล้วมัน save base ด้วย
มันมา
เออมัน save base ไปฮิวก่อนฮิวก่อน
มีขวดกูมีขวดกูมีขวด
ขวดอะไรฮิวก่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ลงไปดิเทรดก่อน
ลงอะไรกูมาฮิวแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหน
โอ้เด็กเวงไอ้เหี้ย
บอกว่าลงสาม
ไม่ได้เซย่าไม่ได้เซย่าไม่ได้ไม่ได้
อยู่ไหนวะ
มัน save base มึงอย่าแอคดิ
มึงอยู่ไหนอะ
เลี้ยวขวากับหลังมา
กูเฟสสองแค่นั้นไอ้สัตว์
แล้วพี่ดึงทำไมมันลดเยอะ
เออถ้างั้นกูตายกูจุกมาตั้งนานไอ้เหี้ยจะตายเพราะมึงไม่ลงลงมาช่วยกูมันจะตายก็เพราะมึงไม่บล็อกวันนั้นแหละไอ้เหี้ยจะลุกอยู่แล้ว
ไม่ตายพี่อย่าโลภเลย โอ้โหฮิวได้ห้าสิบบอกบอกบอก
แม่งมาข้าง
วักเหี้ยเจ็ด
ห้าสิบอะไร
ได้ได้ไอ
สิบ
โอ้มึงอยากเห็นคลิปไหม
เฟิลไอเฟิลโดนตีก่อนไอเฟิลโดนตีก่อนแล้วกูลงไก่เซียไปเร็ว
ไปไปเตยะไอ้ไอ้เฟิร์น
วิ่งไปไหนอ่ะพวกมึงวิ่งไปไหนกันเนี่ย
อยู่เขามาคู่กันเลยไอ้เฟิร์นลงเลยเฟิร์นลงเลยเฟิร์นเฟิร์นเอาเฟิร์นเอาเพื่อทีมเพื่อกูเพื่อ
เฮ้ยมาแล้วไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์น
ไอเบ
กู
ไปดิ
เซียเซีย
เออไปไปไปโดดลงไปเออไป
ไปดิ
โดดขึ้น
กูบังให้กู
ไอ้เฟิร์น
ไปขึ้นไปเอาเข็มจิ้มเข็ม
บังให้
ดึงดิ
ให้เฟิร์นดิจิ้มเข็มให้เฟิร์นดิ
ตีไม่โดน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 
ไม่มีไม่มีกูมีขวดกูมีขวดไอ้เฟิร์น
จิ้มเข็มให้เฟิร์นดิ ไปไปขวดเออขวดอ่ะจิ้มขวดไปดิ
ไม่ต้องจิ้ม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 
เฮ้ยให้กูให้กู
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้อง
ซ้ายซ้าย
ขึ้นก่อนให้
จิ้มไม่ต้อง
ซ้าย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 เฟิลซ้ายซ้ายประตูอยู่ซ้าย
กูขึ้นก่อนให้กูขึ้นก่อนตายตายตายเอ้ยยิงกู
ประตูอยู่ซ้าย
ทีมทีมไอ้เหี้ยบอลโลจะหมดบอลโลจะหมด
เอก ไม่รู้ว่า ว่าง
มึงจะวิ่งอ้อมทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
บอลโลจะหมดบอกไว้บอกไว้บอกไว้สวยกูไปกูไปกูไปกู
สวยสวย
มึงวิ่งอ้อมทำไมเนี่ย
ไปกูไปตายตายเมื่อกี้กูหันหน้าไปทางไหนวะกูซ้ายกูไปซ้ายกูไปซ้ายกูไปกูไปกูไป
ไปตัว
อยู่หน้าประตูแล้ว
เอกไป
กูไปเสียตามมาเสียตามมาตามมาดิมึงตามมาดิมึงตามมาดิ
ไอ้เรากลัว เอ้ยมาชักปืน
เสียมึง ชักปืนเปิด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 ไอ้สองคนนี้อยู่หน้าประตูแล้วไอ้เหี้ยล่าสุด
สวยสวย
ๆปิง
ไอ้ไอ้เสียไอ้เสียไอ้เสียบอกไว้เสียบอกไว้เสียบอกไว้เสียสวยสวยสวย
อ้าว
เก้าเว้ย
สวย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  แค่นั้น
ไอ้เหี้ยเฟิร์นมึงลงมาทำเหี้ยอะไรวะ
เอ้ากูลงตีหนึ่ง
ลงมาแล้วก็
เก้าเก้า
ทีไง
พอความรู้สึก
ลงให้คิดว่าสับสน
ลง
ช้า
เข้าใจไหม
มึงลงมาแล้วก็แอบมุมไม่ดึงด้วยไอ้สัส
ก็แอบกูดึงกู
ไอ้เบนซ์มีไฟฉายอยู่ครับถ้าเราล้มเดี๋ยวให้เบนซ์ป่วน
อยู่ไหนวะ
ปั่นบ้านฟ้า
ปั่นเลยไม่สนลูกใคร
มันโดดแรงทำไม
สุดแรงเลย ไม่เบื่อใคร
ไอ้เฟิร์นปั่นไฟดิไอ้เหี้ยทำอะไรอยู่อะ
กูปั่นไฟอยู่เนี่ย
เอาหน่อยดีวะไอ้เหี้ยเอาหน่อยดีวะ
ไหน คนเก่งประธานควยอะไรนะไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ย เฮ้ย
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ทำไมเสียงมันแปลกๆปะ
อะไรเนิร์ดไอ้เฟิร์น
ปืนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวเดิมปะ
ไม่รู้
ไม่ได้ใช้ครับเซตนี้
ตัวนี้อีโก้เยอะด้วยไม่ยอมอุ้ม
ตัว ตัวเดิมตัวเดิมชุดเดิมเลยใช่ปะ
ไม่ได้ใช้รอบนี้
ใช่หรอ อุ้ยเฮียยิงกูแล้วมึงว่าไง
มันปืนอ่ะมันยิงมันยิงแล้วมันดึงเราออกจากไม้ได้อ่ะยาก
หัวหมูตัวเดิมมีหัวหมูไหม
มีมี
ใช่หรอไม่มีฮัลโหล
ได้ตัวเดิมมีไอ้เหี้ยเถียงกูอีก
ทิ้งแล้ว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 
มาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้าเออกูว่าตัวเดิมปะวะเนี่ย
มาอยู่กับแทงอยู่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 แทง
ปัดสายล่าง
กูพานวิ่งล่องแทงรอบอ้อมแทงอยู่
ไม่มีบูนเลยใช่ปะ
ไม่มีแล้ว อยู่กูอยู่กู
มันมีทืบซาราโกะแล้วก็อะไรนะ
ใช่ตัวเดิมจริงๆหรอ
เมื่อกี้หรอ
อยู่กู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 กูพานวิ่งล้อมแทงอยู่
ชื่อซาดาโกะ
กูมาราธอนกูมาราธอนกูมาราธอน
อะไรบ้างวะไม่รู้ว่ะแขวนระเบิดปะ เดดล็อกเปล่าวะ
กูมาราธอนกูมาราธอน ไปโอ้โหทะลุทะลุอันนี้ทะลุทะลวง ไอ้เบนซ์อยู่ไหนเบนซ์เบนซ์อยู่ไหนเบนซ์
ขวากลาง
กูอยู่สายกลางเบนซ์กูอยู่สายกลางแล้วสายโซนเบนซ์
กำลังวิ่งไป
มาป่นป่นป่นให้กูหน่อย
เอาไปปัดบนดิ
ปั่นอยู่ขวากลาง
กูมาแล้วอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เอา เบนซ์ปวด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 พี่เห็นติ๊กไฟฉายติ๊กไฟฉายหน่อยติ๊กไฟฉายล่อหน่อยติ๊กไฟฉายล่อหน่อยเออเออเออวนหน่อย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 น้องชายวนหน่อยน้องชาย วนหน่อยน้องชายวนหน่อยน้องชายไปไปได้นะไปได้แล้ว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 
ได้ยัง
โอเคโอเค
<laughs>
โอเคโอเค โอเค อ้าวระแวงไปสิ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  เอาดิเอาดิหาหาใหญ่เลยหาใหญ่เลยหาใหญ่เรื่องเครื่องกำลังจะเสร็จเด้อเครื่องกำลังจะเสร็จเด้ออีกสองเครื่องเด้อเออเอาดิเออกู spacebar กู spacebar กูสกู
ปั๊มไปหมด
spacebar ได้ใช้กู spacebar งงละสิไอ้เฮียนี่ใครพับมาให้มัน
เล่น สัตว์
ไอ้เฟิร์นไปไหนไอ้ไปปั่นไฟ
มาโด
ไปไง
น
มึง
เดี๋ยวถ้ารอบรอบหน้ากูว่า
มึงอยู่ไหน
จะไปฮิวพี่เอกขึ้นมึงว่าไงวะเสีย
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งอีก
อ่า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 กูไม่เจอเอาเอาเอา
มันเหี้ยชิบหาย
กูฉืกกูฉืก มาโดนไอ้เบนแมนเทพขวาบนเบนแมนเทพขวาบนน้องชาย
กูกำลังไป กูมาแล้ว
กูมาแล้ว
มาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปวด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 น้องชายปวดน้องชายติ๊กไฟฉายหรอสวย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  สวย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 ปวดหน่อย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 จ้าปวดหน่อยจ้าจะอุ้ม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 เออไอ้เบนไอ้เบนสองสองสวยสวยสวยถ้ากูเอามันอีกกูเอามันอีกตรงเนี้ยกูเอาอีกเบนปวดไว้ปวดไปปวดไว้ปวดไว้เบนปวด
เสียมึงไปดึงพี่เอกขึ้นนี่ฮัลโหล
มึงแอบไว้มึงแอบไว้เดี๋ยวกูเอามันอีกเดี๋ยวกูเอามันอีก
โอ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ยเบนเบนเบนมันจะหัวเขานอกเบนมันจะหัวเขานอกเบนเบนปวดไว้ปวดไว้เบนปวดไว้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 น้องชายปวดไว้ปวดไว้ไอ้เบนมันอุ้มมัน
กูขึ้นจะปั่นไหม
ไม่ตาย
เดนเดอะเบคอนเยอะเลยดิมเดนเดอะเบคอนเยอะเลย
ไม่ได้วะไกลเกิน
เออ
โอ้ยตัดเอ้ยเดนเดอะเบคอนเยอะเลย
เส้นเบสเยอะจริง เส้นเบสเยอะสัตว์เลยมันไม่ได้อ่ะ
เออกูเปิดอยู่
ไอ้บล็อกบล็อกบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหลุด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 บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อย
ไอ้เส้นมึงมาบล็อกเซฟเบสอ่ะ
ไอ้เฟิร์นบล็อกดิโอ
เออ
โอ้โห
กูเพิ่งจะวิ่งมาไหม
้
เอาเลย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 ช่วยเลยช่วยโอ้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 ยมัน
ฮัลโหล
เพื่อนไม่ยอมมาเทรดมึงไอ้เหี้ย
ตีใส่กูตีเอ้ยมันยักหน้ายักหน้าไอ้ไอ้ไอ้เฟิร์น
พยักหน้าพยักหน้า
เฟิร์นมันเห็นเฟิร์นมันเห็นเซฟเบนเยอะมากเฟิร์นเบนเบนเยอะมากเฟิร์นเซฟเบนเยอะมากเฟิร์น สวยสวยเฟิร์นสวยสวยสวยเฟิร์น
มาโดน
อะไรวะ
ไอ้มันเห็นมันคนมันมันเลงคนละที่เอ้ยยักมันยักมันยักมันยักโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เล่นใครวะเฮียไอเสียมาดิ ไอเสียมาดิเซเบสเยอะอะ
แต่โดนฟรีดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โดยคิว
มึงไปเปิด
ย
อยู่เฮีย
ประตูดิมึง
โอ
บน
มึงไป้
ยประตูอยู่ตรงนี้ประตูอยู่ตรงนี้มี
มาเมื่อกี้
ประตูตรงไหน
มึงไปเปิดดิมึงไปเปิดดิขวา
ขวาบนเหรอ
โอ้ยขวาล่าง
ขวาล่าง
ไม่เห็นมีเลย
ขวาล่าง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 เฟิร์นมันเปิดเลยมันเปิดขวาล่างเลย
เอาขวาล่าง
มึงวิ่งไปเปิดเลยมึงวิ่งไปเปิดเลย เออ
ถ้ามันไม่ตีอะถ้ามันยิง้อะถ้ามันยิงก็ดึงเลยใช่ปะ
โอ ย เออดึงก็ดึงเลยเปิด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 โอ้ยมันตีกูใหญ่
เออมันยิงก็กว่าจะลากไป
เฟิร์นเปิดดี
เลย เฮ้ยมันยักหน้าใส่กู
มันโกรธ
มันโกรธไอ้เหี้ยมันโกรธ
ไอ้เหี้ยมันโกรธจัด
โอ้ยโอ้ย
ไอเดี๋ยวเทแน่เรา
ไอ้แซมมึงก็วิ่งไปโดน
โอ้ย
มาตีแน่เรามาตีก่อน
ตีดิ
แต่ยาวแต่ยาวแต่ยาว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยแต่ยาวสวยแต่ยาวสวยแต่ยาวสวย
มาดิเปิดดิ
สวยแต่ยาว
เปิดเสร็จแล้ววิ่ง
เปิดดิเปิด
สวย
ไปดิวิ่งไปดิ
ไอ้เบนเราบล็อกหน่อยเบนเราบล็อกหน่อยเบนเราบล็อกหน่อย
เฮ้ยดึงกูสวยสวยสวย
บอดบอดบอด
สวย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 เบนสวยเบนสวยเบนสวยสวยเบนไอ้เฟิร์น
บอด
เปิดเลยล็อกกี้ไอ้ควาย
ไปบล็อกเฟิร์นไปบล็อกไอ้เฟิร์นไปบล็อก เบนเยอะจัดไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์น
ยืนยืนมองเฮียเลย
กูไป
มันโกรธจัดเลยวะ
เอาก็ตังกู ก็
ยืนนิ่งไปแล้ววัยรุ่น
ก็ก็ตังกูถึงแล้วอ่ะกูจะฟัง
ไอ้
มัน feel แบบโมโหจัดอะ
ทำไมอ่ะตังกูถึง
ใช่คนเดิมปะวะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนเดิมมันไม่ใช่รูปโลก
ไอ้นี่อีพิก
โมโหจัดตีซ้ำใหญ่เลยเจ้า It's not funny
It's not funny
เขาบอกว่าอะไรวะ
เออมันบอกว่าไม่ไม่สนุกแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลย
มึงพิมพ์เลยมึงพิมพ์บอกกูสนุกมึงพิมพ์เนี่ย
Why อ่ากูถามให้ why
ก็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 นะ
เสียงก็พิมพ์เสียงก็พิมพ์แบบว่า I funny โอเค happy อี
ไอ้ปันนี่เหรอ
มันโหกูว่ามันร้อนจัดอะร้อนจริงอะถ้าเกิดพิมพ์อย่างเงี้ยน่าจะดูทรงน่าจะร้อนจัด <laughs> มันน่าจะร้อนจริงไอ้เหี้ย
มันถามว่าเป็นคนจีนไหมแต่
มันถามว่าคนจีนไหมเหรอ
เออ
กูบอกกูเป็นคนจีนมันก็ได้โกไอ้มันโอมันโอเคเฮ้ยมันโอเคเลยว่ะ มันบอกว่าอะไรแต่ย่า
ฟังหน้าเขาแบบว่าฟัง
บอกว่าให้ฟัง
แล้วดีมาก
เจ้าดีป่ะ เช่าหนีมา
โอเค happy
คนจีนเฮียอะไรมึงไม่รู้ภาษาจีนภาษาไทยเหรอวะ
โอเค happy
โอเค happy
เป็นไหนวะ
ฝั่งซ้ายเปิด ปั่นบันไดเหล็ก
อยู่กลางแมป เอ้ยด็อกเตอร์มันอยู่ห้องน้ำฝั่งซ้าย
ด็อกเตอร์เปอร์ซาตาโกะปะเนี่ย
เอ้ยช็อตหน้ากลางแมป
แอนจิ
ทืบเครื่องนิดเดียวอย่างทืบอีกเหรอ ไปล่างกลาง
มันกูเอามาปั่นต่อแค่นั้นแหละไอ้สัส
เฮ้ยมันอ้อมเหมือนกัน
เอาไปไหน
ไหนวะ
ตัดมาหากูเฉย แม่งกูนั่ง จุดโทเทมของกูอยู่ดีก็มาหากู ติดมาช็อตให้ติดนี่แล้วไป
มี มันเซตไอ้เนี่ยเซต skill check เล็กอะ
ฮะมีอะไร
ส่องอะไรอะ มาเหรอ
แย่แย่แย่
เครื่องว่า
มา
ขึ้นไปข้างบนนะ
ทืบวะขยันทืบหาย
ต่อแต่เลยข้างบน
มันจะโดนเปล่าห้องเทพมีนะห้องเทพมีเครื่องใกล้อ่ะ
เฮ้ยมันมา
เครื่องกลางอะไรเยอะสองเครื่องอะ
ยังไม่อยากเล่นไม้ครับ
ขึ้นมาเครื่อง
ปวดยังไงต้องเอาเครื่องให้เสร็จ
ทู่มันไปแตะ ไม่กอบวะ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เก้าสิบใช่ไหม
เก้าสิบสัตว์เปิดหืมจิตมันขึ้นนิดอันนิดนึง เฮ้ย เฮ็ดอีก เฮ้ย
แล้ววนไปบอกเลยเหรอ แต่แต่เครื่องนี้ไอ้มันเก้าสิบไม่ไม่ทันมาแล้ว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 
ไม่มาไม่มามันอยู่ห้องเดฟไม่มา
มา
อันติแล้วเหรอ
สวย
เฮีย
ใช้
มันทืบเว้ยมันทืบมันทืบห้องนู้นมันทืบมันทืบ
ไอ้เหี้ยมึงจะซวนเหรอ
เออไม่ได้สามเครื่องมันสามเครื่องใกล้อ่ะ
เออเดี๋ยวไปปั่น เครื่อง
ไล่กู มาไอ้มาสวนให้เลย ขึ้นข้างบนเลยฝั่งขวา น่าจะล้ม
สวัสดีเติร์ด สวัสดีหนุ่ม
ไม่ล้มว่ะ
ไปปั่นห้องเทพต่อ
ไอตัวแรกมันมีคอเดอะแต่
มันละลายไม้กูไอ้สัตว์
อีกตัวนึงก็เดอะไว้
ลากมาตรงกลางเด้อ
ปั่นไปห้องเทพ
แล้วตัวกูเป็นควันอะไรเนี่ย มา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 แต่ยากกูต้องมา เฮ้ยมา ซาลีซาลีเอ้ยเหี้ยไม้ใช้ไปแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์
เฮ้ย ไปเครื่อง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 
มีนั่นนี่หว่าตัวตลก
เอาไอ้เหี้ยแล้วมันเอาอะไรกูแค้นอะไรกูไปทำอะไรให้มันกูยังไม่ได้ย่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูผู้เสียหละจูอีกแล้ว แล้วแต้มกูจะเอามาจากไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
เอาเดี๋ยวมาห้องเทพดิ
แต้มกูจะมาจากไหนล่ะฮัลโหล
เฮ้ยติดเหรอแต่
ใครปั่นแตกโอ้ใครปั่นแตก
มันติดมันติดเครื่องมันติด
ติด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 
อ๋ออ๋อโอเค
เฮ้ยโอ้โหมันเผาไม้
ไปโทษคนก่อน
มันเผาไม้ผม
เฮ้ยมันมี <laughs> แต่มันมีคนปั่นแตกนะ
โอ้โห ล้มว่ะ
ไม่ใช่กูนะ
ตรงไหนพี่
ฮะ
ใช่เหรอกูได้ยินเสียงตะไว้อื้ออื้ออะไรนั่นอ่ะ
<laughs> มีเสียงอื้อๆด้วยเหรอไอ้เหี้ย
มันโดนล็อกมันโดนล็อกเหลือ
นี่ ตรงไหนเบรก
อยู่กำลังไปห้องเอาอยู่ห้องน้ำกำลังไปกลางแบบ
เอาไปไหน
กำลังมาไม้เซฟ
อันข้างบนห้องเสือ
การอยู่ไหน
โอเค มาด้วย
การมารอรอดักไม้เซฟไปหน่อยเดี๋ยวจะไปปั่นไฟไม่มีแต้มปั่นไฟ
อ่าได้ได้ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอดักมันรอดักไม้เซฟอยู่ไม้เซฟตรงกลางเลยขั้นชั้นชั้นสองอ่ะชั้นบนอ่ะ
ไปเซฟไหนวะพี่ โอ้ไม่ทันอะเด็ก
ดักดักเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนให้รอบหนึ่งวนให้รอบหนึ่งแล้วแล้วดักรอพับนะ เฮ้ยเฮียไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ได้ปะวะ ภาพภาพเออกูไปกูไปกูไป
เอ้า โอ้ไม่พังไว้กูเลยไอ้สัส ไม่เอาพี่เอกยาวเลย
เอาแล้วกูไปเกี่ยวอ่ะกูไปทำอะไรให้มึงเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้พี่แป๊บนึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาวัดเลยเราพิทยาใครกดติด
อะไรอะไรนะ
เอาผมแล้วเอาผมแล้ว
มาเลย
มันอยู่ไหนวะไอ้สัส
เอาผมแล้ว
ใครกดติดมาเลย
อะไรนะ อ้าวไอ้เหี้ย
นั่น ใคร
อย่าบอกนะหากูอ่ะ
ไม่รู้
เอาผมมาผม
โอเคโอเค
ไล่อยู่ห้องเพลง
ไอ้มาปั่นฝั่งซ้ายกันฝั่งฝั่งซ้ายกัน ห้องน้ำไม่มีตรงนี้น่าจะมี มีมีมีปั่นได้สามซ้ายบนฝั่งซ้าย สวัสดีครับคุณไปมาสวัสดีครับ มาเลยน้องชาย
อย่าลู่ พังไม้กูแล้ว เอา โอ้ต้องเปย์เซฟเลยเหรอใช่
เก้าสิบ
ข้างล่าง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 น่าจะมีแต่ยาก
หวยเอ้ยกูเปย์
ขอ
เอาก๊อปไปเลยเอาก๊อปไป
ทำไมน่ะ
เครื่องก็ไอ้เครื่อง เอาวะ ห้องนี้ปะ
เออเดี๋ยวไปดึงให้ พี่นุกปะ เอาอย่างไอ้เหี้ย เป็นคนแรก อันติไปไกล
สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นครับก็เล่นอยู่
ไม่อยู่ไหนวะ
ใช่ครับใช่มันเสร็จได้เรื่อย
อยู่หน้าผมเลยพี่ ข้างหน้าเลย
โอเคต้องเข้าทางไหนอะ ต้องมาข้างบน
เออมันอยู่บันไดอะ ได้ได้มาได้ข้างบนอะ มันเดินเรื่อยๆอยู่ เอออยู่หน้าผมตรงบันได
ๆใช่ช่วยได้ป่ะน่ะแต่ย่า
ไม่รู้
ก๊อปไปก็ได้ก๊อปไปก็ได้พี่รอติดเครื่องเอ้ยเฮีย
ช่วยได้ช่วยได้
มาพอดีเลย
เอ้ย
เอาเลยอะ เอาละ
กล่องวะ
ต้องมาวะ
พอหรือเปล่าวะ
เออเออไปช่วยเลยไปช่วยเลย
มันบล็อกวะ เขียนได้
ได้ปะ
สวยพี่
โอเคโอเคสวย
เซฟเบสเหรอ ไม่เซฟ เฮ้ยไล่ต่อวะ
เอาสัตว์ ไม่ไม่ไม่กลับ
เออ ก็
ให้กับให้กับฮิวกับการก่อนก็ได้นะพี่อยู่เครื่องให้เดี๋ยวรอเก้าเก้าให้
อยู่ไหนพี่จ๊อบ
ไม่ไม่มีเทป
มาแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว
ดึงได้
สวย แล้วมันอยู่ไหนอะ
ติดเลยนะ
เดี๋ยวเลย
เสร็จเลย
เลยเลย
จะได้รู้ว่ามีไม่มี เปิดประตูฝั่งซ้ายให้ข้างหลัง
เปิดประตูหน้าให้ ก็มันมีดิ้นฮุกอะ
อะไรของมันวะ ไอ้เหี้ย
อยู่คิวให้หน้าประตู ปล่อยแขวนเลย ดูหน้าเสร็จละ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้เชี่ยอันติ
ไม่ช็อตอันตีนะ
ต้องสแนปอีกไอ้สัส
แม่งเนอะ
ฮิวแล้วรอบล็อก ประตูนี้ประตูใกล้อยู่
งั้นก่อน อยู่ไว้
ไกลๆดีกว่าพี่แม่ง
อ๋อ
มันอยู่นี่อยู่นี่
เฉย
กล่องเหรอไหน
ใช่
พี่รออยู่น้องชายโดดได้น้องชายโดดได้น้องชาย
ก็ ใช้กล่องแล้วก็มีเปิร์ก
ไป
<laughs>
ประตู
ห่วยเอ้ย
ไม่มี
เฮ้ยยังมีคนเปิดตัวไอ้สัตว์กูล้มเลยอย่างเงี้ยกูต้อง
หิวไม่ได้หิวไม่ได้
ไม่เป็นไร
มาสวนแล้วไอ้สัตว์
อะไร กูเข็มแล้วกัน
ส่งได้นะพี่พี่ผมนอนอยู่
ไม่มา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  ไม่มาแต่ย่า กูวิ่งไวขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกูวิ่งแซงกันทั้งไก่
มันดักปะวะ
ดักดักดักนอนดักมันไม่ทันกูหรอกไอ้เหี้ยวิ่งไววิ่งไปเลยแต่ย่าเออ
ใช่เหรอ ฮิวฮิว
ใช่ไกลไกลจริงไกลจริง
<laughs> เหี้ยคือวิ่งไวขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเข็มกูเข็มตั้งแต่สวนแล้วไม่ยังไม่ได้ยังยังเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย